เป็นรอบรองชนะเลิศ ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่หนึ่งคำมีลาทอง ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่สองธนพลสารน้อย ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่สี่ธนกิจง่อนสว่าง ประธานจัดการแข่งขันนายบุตรีจันทนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก้ง ประธานเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันนายชวริตสารน้อยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแก้ง ประธานดำเนินการแข่งขัน
เรียบร้อยโอ้โหเนี่ยโอ้ยลงเท้าไป <laughs> เปิดลูกนี้โอ้โหนาย เคาะมาที่ สมพร เอาละครับสามสิบสาม สามสิบสามได้บอล
วิทยา
จะให้กับสิบเอ็ดไม่ทะลุ สีทยางเก็บบอลได้ เคาะตามช่องมา เอาละครับเคาะ แม่ไฟหลอก สามสิบสาม มา เอาละครับเจอลูกพัวพัน พิทักษ์ หมอนเจ้าจรวดโคกสมัยยี่สิบปีที่แล้ว เอาละครับสิบเอ็ด บุญทรง ไปที่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่ง หัวนะครับ
เปิด
วินัย จะล็อกให้เข้าขวา คืนกลับไปที่สวัสดิ์ พิทักษ์ได้เอาละครับได้เปรียบ เอาละครับได้เปรียบเล่นต่อไป เอาละครับสมอน เปิด โอ้โหติดพิทักษ์เลยครับ
ได้เล่นบอล
ไปที่เจ้าตาโอเคาะมาที่หมายเลขหกนะครับจังหวะนี้ โอ้ เรียบร้อยนะครับแม่สีทยาง โอ้โหนะครับแม่สุดวิสัยมาแล้วครับหนึ่งศูนย์นะครับสีทยาง
ขึ้นนำนะครับ
เปิดจังหวะนี้โอ้ยแม่ไม่ผ่านนะครับประมวล เอาละครับสมรมาที่บุญทรง บุญทรงก็ ยังได้อยู่นะครับสีทยัง เอาละครับ โอ้จังหวะนี้นะได้เปรียบนะครับให้เล่นต่อไปฟังเสียงนกหวีดเอาละครับหลุดมา โอ้ตรงตัวผู้รักษาประตูโอ้โห มาที่เสาไกลโอ้โห นะครับ
โอ้ไก่ของเขาอีหลีว่ะหน้าประตูรีบเลย
ประมวล ดูดบอลลงเมื่อสักครู่นี้นี่เชื่องเท้าเลยนะครับอ้าว ได้สวนได้บุกเอาแล้วครับจังหวะแถวสอง ผู้รักษาประตูโอ้เรียบร้อยนะครับปัดไม่ออกนะครับ เอาครับหนีไปเป็นสองศูนย์ แหมไม่เอาแล้วครับพิทักษ์ เอาแล้วครับแหมให้จังหวะนี้ ได้เล่นบอลนะครับสิบสาม สิบสามออกมาจังหวะนี้เอาแล้วครับ โอ้โหไม่ แม่ไม่เต็มข้อก็ยังแก้ไขได้ วันที่สามสิบเอ็ด ออกวันที่สามสิบสาม เปิดแน่ พอได้เข้าจังหวะนี้ โอ้โหข้ามมาที่แม่ แผนอยู่บ่ลงนี่ บ่วางแผนกันบ่บ่แรง <laughs> เอาละครับวิทูล เอาละครับ เอาทำกันจริงหรือเปล่า เอาเรียบร้อยแม่โอ้ยังนะครับเคลียร์ออกมาได้ วิทูล มาที่พิทักษ์ เอาละครับพิทักษ์รองพิทักษ์แผงอ่อนนะครับ มาที่หมายเลขสิบเอ็ด เอาละครับพาเข้ามา
สองสามไร่ละ
เอาละครับมา เอาละครับพิทักษ์ ยังไม่มีตัววิ่งเอาละครับสมรวิ่งไปแล้ว สมรทันไม่ทันทันไม่ทันพูดเอาละครับมา เอาละครับหลุดมาที่ เออตรงตัวผู้รักษาประตู อ่า สวัสดิ์วันทา ไปแล้วสวัสดิ์ไปแล้ว เอาละครับลงมาดึงบอลต่ำเลยนะครับสำหรับพอนาย เอาละครับสิบหกนะครับวิ่งตามไปวินัย เข้าข้อไหม แม่ก็ยังโดนบังโดนทุ่มเอา สมชาย
ตุสาขึ้นมา สามสามเก็บบอลได้หรือไม่เจแล้วลงเล่นได้หรือไม่ สามสามเล่นผ่านมาแล้วหนึ่งเยอะหรือไม่สิบเอ็ด ถึงมาเบอร์สิบสาม เบอร์สามสิบสองของยางสีทยาง เก็บบอลได้แต่เล่นได้ไหมอ่าย้อนมา
เร็ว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 ลูก
สามสิบสามเก็บบอลได้ ส่งมาให้สามสิบเอ็ด
ไอ้ตาพอดีนั่น
เปิด ประตู ประตู
โอ้ยผมอยู่มาสอนชีวิต
สามสิบสอง ไหลมา
เขาไหมเขาไหมเขาไหม จำเติมกับเขาได้
สามสิบสองผ่านมาสามสิบสามของสีทยาง พอ พอโยนมาให้เบอร์สามสามของสีทยางผ่านหรือไม่ ผ่านหรือไม่ เบอร์เก้าประกบแน่นผ่านไปหนึ่ง เบอร์สิบแปด เอาเก่า เดี๋ยวคอยดูเบอร์ก่อน เบอร์สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด พอตอมเปิดได้เปิดกลับหลังมา เข้าซอง สามสิบสองเก็บบอลได้เล่นได้หรือไม่ส่งมาที่เบอร์ห้า หลุดหรือไม่หลุดหรือไม่ไปเบอร์สิบไปไปไป
บอลลงเป็นบ่เปิดเลย เป้าเปิด
เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดเก็บบอลได้ เบอร์สิบแปดโยนไป
เสียมือนี่นี่
สามสิบเก้า
ขาดได้นี่นั่น
สาดยาวไป แกล้งหนึ่งแกล้งหนึ่งโอ้ย save save ด้วยเด้ออันตรายเด้อ
บอเป็นยัง ลูกบี
แกงหนึ่งเบอร์ห้า หลุยปุ๊บเถื่อนเอา สามสิบสามเล่นบอล ได้แล้วผ่านหรือไม่ผ่านหรือไม่เป็นยังไง คนตาข่าย คนตาข่าย
พ่อแล้วเมื่อยแล้วเท่าแล้ว
ย้อนยาวไปย้อยลงไป ปั๊บเข้าซอง
เปิดเอาใหม่
เกือบหลุดมือคือกันเด้
ที่เล่นเลย
ย้อนยาวไปย้อนไหมไม่ยอมเก็บได้แล้วเล่นได้ด้วย หลุดหรือไม่ สามสิบสองยังนัวเนี้ยอยู่หน้าประตูแกงสองเอาขึ้นมีตรงวีดัง มีถังขยะเราก็ช่วยๆกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะดูให้สนุก
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
สามสิบสาม
อ้าวเอาไปโหลดเตรียมตัวได้
อย่างเก้า หลุดออกข้างเราเปิดมาออกเปิดเข้ามา
แต่ทำนี่
เปิดเข้ามาพอเอาได้ได้ลูกเองเหรอได้บอล เปิดมาหาเบอร์สามสิบสามสามสามยนยาวมาสามสิบเอ็ด สามสิบสามสิบเก้าหรือยี่สิบเก้าโน่ไป โคตรใหญ่เพิ่น
รับนาได้จอน รับนาได้
โอ้ยคุบปั๊บเลยกันโอ้ยสุดยอดไหลมาเรื่อยๆเบอร์สิบแปด ไหลมาเรื่อยๆ
เออจอยจานปืน
สีทยา
แต่ว่าแล้ว
พอต้อมบอก พอต้อมยังคลองบอลอยู่
นี่รู้แล้ว
นี่บ้านอันนี้ผมมีคู่มีแต่พอออยู่วะคอยละนาย พอนายอีกแล้วบ้าน พอนายอีกแล้วบ้าน ปึ๊ดดันโอ้ยเข้าทางหน้าต่างเข้าไม่ได้ของสีตะยางไหลไปเรื่อยๆตามรถช่องไปเลยสามเจ็ดถึงแล้วไหมเปิดได้ไหมโอ้ยเข่าซอกปั๊บนั่น ไหลมาตามช่องทางใช่ไหม เบอร์สิบหกของสีทยาง มาหอดอีกคือเก้าปกติปึ๊ดแล้วแบกเพิ่น เบอร์สิบ แปดโยนยาวไปที่หน้าประตู
จนจำบ่ได้
สามสิบสามเบอร์ห้าเข้าสาดขึ้นมาให้เบอร์สามสิบสามคือเก่า สาดยาวเข้าไปที่กลางสนามโอ้ยบอลถึงขอบประตูปั๊บเลยแบบโยน จุด
คนนี้วิ่งไก่คนนี้ละ วิ่งกันตลอดจานปืนดี คิดไอ้ดีหย่อนเรา
บอลไม่ขึ้นแต่ลูกก็ยังนัวเนียอยู่ ส่งมาอีก ส่งอีกครั้งคราวนี้มี โอ้ยข้ามผ่าน สามสิบเก้า ไหลไปให้เบอร์สามสิบสามตัวต่อตัวตัวต่อตัวตัวต่อตัวตัวยิ่งจ่อยวะสิ
กีตาร์ยิ่งเขาเบื่อยิ่ง
ประตูเป็นไงโอ้เซฟดีมากมากมาถือบอลแล้วผู้ใหญ่สุพรรณบาทเบอร์สิบเจ็ด ไอ้ผู้ใหญ่สุพรรณถึงแล้วโอ้เบอร์สิบแปดนี่ก็ถือคือกันเอาถือแล้วบาท
เนี่ยเพื่อนที่ลูกเนี่ย
เบอร์สามสิบสามไหลไปให้พอนาย พอนายจิกเบาๆข้ามไหมไม่ข้ามโอ้ยถือเจ้าของบัตร พอวิโรจน์ว่าโอ้ย จิกให้จะเล่นเนาะปะนะ บอกมีคู่ ผลของการแข่งขันคือศรีธยาหมู่เก้านำไปสามประตูต่อศูนย์ นักกีฬาเข้าแถว ตรงหน้า คณะกรรมการ เพื่อถ่ายรูปเป็นหลักฐานเพื่อความสวยงามขอบคุณ สุดยอดเพิ่นว่าฟังบัตรสีในย่างเพิ่นว่าแต่บัตรแก่งเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่า เราช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับ ทุกคนเป็นนักกีฬามีน้ำใจรู้แพ้ รู้ชนะรู้อภัย นี่คือกีฬาเป็นคู่สั่งลา วันพรุ่งนี้เราจะเจอกันอีก
พวกได้เตะวันอื่น